Subway แคลอรี่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ
ก็เลือกเอา
ก็เลือก
สับสับสับสองขาสับสับสับซ้ายสับสับสับขวาสับ
A few moments later.
สวัสดีชาวครอบครัวตัวฟิตทุกคนค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ซีรีส์ทานนอกบ้านยังไงให้ยัง fit and firm อยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูพิมพ์และครูป๊อปนะคะ พามาทานกันที่ร้าน Subway เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเมนูที่พิมพ์สั่งนะคะจะเป็น Honey Oat นะคะ ใส่ผักทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าไม่เอาผักดองนะคะ แล้วก็มีอกไก่หนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ รวมไปถึงราดซอสมะเขือเทศนิดหน่อยเพื่อเพิ่ม texture นะคะ ความเปรี้ยวความหวานนิดนึงนะคะ เมนูนี้ก็แนะนำอย่างยิ่งเลยค่ะอุ้ยอบมาร้อนๆเลยนะคะ
สำหรับของครูป๊อปนะคะนี่ครูป๊อปสั่งขนมปัง โฮลวีตเหมือนกันค่ะนะคะ แต่เป็นอกไก่เอาผักทุกอย่างนะคะ แต่ไม่เอาซอสนะคะ เพราะว่าครูป๊อปไม่ชอบทานซอสนะคะ
ตัวอกไก่นะคะคุณป๊อป
ก็ แห้งๆนี่เลยค่ะอกไก่
อือหือ ในส่วนของประเภทแป้งนะคะ นั่นก็คือขนมปังนั่นเองนะคะ ที่ร้าน Subway ก็จะมีขนมปังหลากหลายแบบนะคะ ให้เราเลือกเลยนะคะ จริงๆแคลอรี่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่จะต่างกันที่ชนิดของขนมปังนะคะ จะมีกากใยไฟเบอร์ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ที่พิมพ์เลือกมานะคะ เป็น Honey Oat นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของตัวข้าวโอ๊ตด้วยนะคะทำให้เพิ่มกากใยไฟเบอร์ขึ้นมานะคะ ก็ใครชอบขนมปังแบบไหนก็เลือกแบบนั้นไปเลยนะคะ
และสำหรับอาหารประเภทโปรตีนนะคะ Subway มีให้เลือกหลากหลายเช่นกันนะคะครูป๊อปก็สั่งอกไก่มาเลย เพราะว่าอย่างเช่นอกไก่เทริยากินะคะราดซอสแบบเยิ้มมาก การที่เราจะได้โปรตีนเพียวๆนะคะ เราก็จะได้น้ำตาลจากซอสนะคะที่หลากหลายนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกสิ่งที่ดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็กินคู่กับขนมปังของครูพิมพ์นะคะ สำหรับในส่วนของผักนะคะ ก็สามารถ ทานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่พยายามเลือกของที่เป็นหมักดองนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของโซเดียมหรือเกลือที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าอยากทานก็ทานได้นิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่า เป็น Subway นะคะ เป็นร้านอาหารที่แบบถ้าเราจะสั่ง healthy ก็สามารถ healthy ได้ ถ้าเราจะกินแบบไม่ healthy ก็ไม่ healthy ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลือกเอา
ก็เลือกเอา
นะคะ
สำหรับในส่วนของซอสนะคะ ที่ร้าน Subway ก็จะมีซอสให้เลือกหลากหลายเป็นสิบแบบเลยนะคะ ก็จะมีทั้งอันที่มีไขมันเยอะนะคะ อย่างเช่นพวกมายองเนสหรือว่าน้ำสลัดต่างๆนะคะ แต่อันนี้ทีมแนะนำนะคะ ใส่นิดหน่อยๆเพื่อเพิ่ม texture ในการทานนะคะ ตัวนี้ทีมก็จะใช้เป็นตัวซอสมะเขือเทศนะคะ บอกเขาว่าใส่นิดเดียวพอให้พอมีรสชาตินะคะ หรือน้ำมันมะกอกที่นี่ก็มีเช่นกันนะคะ เพิ่มไขมันดีนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะก็ซอสอะไรจริงๆใส่ได้หมดค่ะ แต่ว่าใส่นิดๆหน่อยๆพอนะคะ ไม่ต้องชุ่มฉ่ำมากนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ลดปริมาณน้ำตาลที่จะได้จากซอส หรือว่าลดปริมาณไขมันที่จะได้มาด้วยนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่บอกว่า Subway เขามีชีสให้ด้วย เบคอนก็น่ากินซอสก็อยากราดเยอะๆนะคะ จะทำยังไงดีนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ กินกินได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมไปออกกำลังกายด้วยนะคะ
สับสับสับสองขาสับสับสับซ้ายสับสับสับขวาสับ
A few moments later.
แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายยังไงดีนะคะ ก็ฝาก YouTube ครอบครัวตัวฟิตนะคะ มีคลิปออกกำลังกายสอนไว้แบบฟรีๆเลยนะคะ หรือถ้าใครที่อยากได้โปรแกรมการออกกำลังกายเฉพาะแต่ละคนของเราเองเลยนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ครอบครัวตัวฟิต Online Training นะคะ ที่ครูพิมพ์และครูป๊อปนะคะ จะออกแบบโปรแกรมให้เฉพาะแต่ละคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ขอตัวไปกินก่อนนะ